สวัสดีครับผม
มีไล่
บรรยากาศ กลางทุ่งนาครับ จับเขาเพิ่นบ่นี่
เจ้าของนั่นเหยียบเต็มตีนเลยนั่นน่ะนะโอ้
อ้าว โอ้ย
ย
บ่เกี่ยวเด้อวะ
ผู้เจ้าพากันเหลียวเบิ่งอีหยังบ่หั่นนี่ ข่อยเหลียวเบิ่งนำบ่ทัน โอ้เบิ่งอันน่ะเบิ่งควันน่ะ
บังไฟ บังไฟพญานาค
โอ้ย
เสือในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เสือน่านไฟมอดแล้ว
แสดงว่าไปนำไผแหลมดูได้นี่
ลงแล้วลงแล้ว
อาดเบิ่งจั่งใดบ่เบิ่งบ่เป็นนำเพิ่นดอก
ลงแล้วเว้ย้
โอ นี่เป็นเลขหยังนี่ขึ้นไปเป็นควนเป็นเลขหยังเอาเบิ้ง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 นั่นน่ะ
เรียกเด้
คือจังแผนที่ประเทศไทยบ่
โอ้ย
นั่นละสายตาทีเดียวหายเลยวันนี้
บ่มีแนวเฮ็ดครับนี่เบิ่งโอ้ยมาหาเหยียบเขาเพิ่นเล่น
อ่าเห็นอยู่
นี่แหละครับ
ลง
คนพามา
ผู้ทายได้อเหยียบ เหยียบเจ้าของแล้วก็มาโทษคนอื่นเบิ่งแต่ไหนมองตีนเจ้าของแท้ๆเลยนั่นน่ะ
เพิ่นก็บอกว่าให้เรามาจัดสถานที่ไว้ท่า แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้มาครับ
สงสัย กินล่องทองกัน
อืมบรรยากาศ อันนี้สิเป็นเบื้องหลังของการเฮ็ดคลิปกินเนาะครับ สิกินอิหยัง
จักสิกินหรือ
ผมก็บ่รู้
จักสิกินหรือว่าจักสิงัด
นี่แหละครับคน คนสิกิน
จักสิกินหรือสิงัดโอ้ยบอกไป
คนสิกิน คนสิกินอุตส่าห์อดข้าวไปตั้งแต่มื้อเช้าว่าสิได้เฮ็ดคลิปกิน
พบกับรายการสแต็กแดกหา <laughs>
จนว่าสิ จนว่าสิฮอดห้าโมงแลงแล้วบ่ทันได้กินอยู่ เพราะว่าหาสถานที่บ่ได้
โอ้
เบิ่งครับ
อ๋อมื้อนี้ไป
เพิ่นกะว่าสิมากินคักๆแหม
มื้อนี้ไปโกสมอย่าว่าไปหาสถานที่เถอะเว้ย
แม่น
เออแม่นไปหาสถานที่
หาสถานที่พุ่นน่ะโอ้ยตั้งกล้องถ่ายเป็นสองชั่วโมงแล้ว
ไปหอดบ่หอดลงรถพร้อมเด้
ไปฮอดบ่ลงรถหรอกเพราะว่าอันตราย ปลอดภัยไว้ก่อน บัดนี้ก็เลยมา standby ไว้แต่ว่า
ฮะสแต็กบายเอาบ่
standby แต่ว่า location ก็ ก็ก็ก็งามอยู่แต่ว่ามันเข้าเพิ่นนี่ติ นี่
นั่นเหยียบอีกแล้วแหม
โอ้ย
โอ้ย
ยืนอยู่ซื่อๆ
มื้อเช้าก็รถเข้ามาบ้านบ่ได้จักว่าเกิดอิหยังขึ้น ไปไปจอดรถไว้ข้างทางพู้นหน้าบ้านพู้น
น่ะ เขาบ่ได้เองแล้วก็ไปโทษเขาอีก โทษนั่นโทษนี่
บอสก็ บอสก็ได้ย่างไปขึ้นรถอยู่หน้าบ้านผมก็งงอยู่มื้อเช้าเป็นอิหยังซั้นดอก มามามาเราก็คือจั่งไปบ้านแหล้วปกติ ไปสตาร์ทรถเลยมันออกมาลงรถเอ้ารถเสียไปไส พู้นรถจอดอยู่ ข้างถนนพู้น โอ้
คนหลังเลย
เมนูหยังบุเพิ่น
มันพัดมาตามลมนะลมมันมา
แม่น ต้องฮ้อง
แต่ว่าลมลมบนมันสิไปจั่งไส สองบังผ่านไป ไวเหมือนโกหก
จังนั้นก็มีบังที่สามได้แบบว่า
แม่นบ่เขาลองเขาชิงกันสองบั้งมื้อนี้
เอาหาบั้งที่สาม อั่น ทอกำมือคือจั่งมื้อนั้นแหม
โอ้
สู้
บ่ย บ่ได้ให้มาเว้าเรื่อง บ่ได้ให้มาเว้าเรื่องบั้งไฟเดะอยู่นี่นะ ข้อยสิมาถามว่าให้ข้อยมายืนเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ซั้นเดะ
เอาก็ยืนท่าแหล้วเนาะ
ก็ยืนท่าตั่วเนาะ
ท่า location แหม location นั่นนะ
อื ม สิพากันกินอิหยังนี่
บ่จักแหล้ว บ่รู้คือกัน
ของหวานบ่
แต่ว่ามันสิย้ายอยู่
ของคาว <chuckles>
นึกว่ามันสิย้าย เพราะว่าหม้องนี้แสงมันบ่ดี
ย้ายไปไส
รับแสงน้อย ต้องให้เลาไปนั่งอยู่หม้องแดด
เออ เอออ๋อ ให้
แม่นแล้วเรา
ให้คนกินไปนั่งตากแดด
แม่น เพราะว่าแสงมันสิเข้าพอดีเดะ
ครับเบิ่ง เอาจัดเอาโลด
ตาย กลับบ้านรอบนี้กูสิได้เงินบ่น้อ
กินในน้ำก็ดีคือกันเดะ
โอ้
บ่แม่นตัวเงินตัวทองไปลากลงไปกินในน้ำ
เพราะว่าเพิ่นนั่งกินในน้ำเนาะ โผล่แต่อั่นครึ่งตัวขึ้นมา ป๊าด สุดยอดเลย
เป็นว่าปูมันสิหลายอยู่
เดี๋ยวย่างดู๋หลายเหยียบเข้าเพิ่นเด้อ
แม่นอีหลีโอ้
ป๊าด นี่ดูบรรยากาศเป็นตานอนวัน
ร่องรอยปลาข่อใหญ่
ร่องรอยปลาปืน
<laughs> ร่องรอยปลาข่อใหญ่
ปลาบืน
เอ้า มันเป็น มันเป็นทางจั่งซี้แหม
รู้สึกจั่งใดครับอ้าย
หือ
หลังจากได้ยินเสียงเพลง เพลงที่ปล่อยออกไป ได้ยินข่าวว่าเพิ่นอยู่ในเบื้องหลังในการอัดเสียงนำ เป็นจั่งใด
โอ้ มันก็ กว่าจะมาเป็นเพลงเนาะ มันก็
นั่น
สุดยอดครับ
ที่แรกก็ยังงงอยู่ว่าเพิ่นเว้าอิหยังแม่นบ่
คัน อือฮึ
เพิ่นเว้าเป็นคำคำอยู่ติ
ครับ เดี๋ยว
พอ
คันพี่น้องอยากรู้ครับผม เข้าไปเบิ่งในคลิปของคนเลี้ยงช้างเลยครับ
แม่น แม่นครับเพิ่น
ช่องคนเลี้ยงช้าง เป็นเบื้องหลังในการอัดเพลงครับ กว่าสิออกมาเป็นเพลงเพลงนี้ครับผมพี่น้อง โอ้ บ่ธรรมดาครับ
เพราะว่าถึง ถึงว่าสิบ่ได้เป็นเพลงแบบร้องผู้เดียวเต็มเพลงแต่ว่า
แบมือครับ
หยังอีก
หยังอีก
แบมือแบมือแบมืออีกครั้งอีกครั้ง เขาบอกต้องฆ่าเชื้อทุกๆห้านาที
อ๋อ โอ้ ก็สิโพดโพเนาะ แอลกอฮอล์คือน้ำหอมนี่
น้ำหอม
อ๋อ
ยังมาอยู่แอลกอฮอล์ยังมาหอม
กลิ่นคือน้ำหอม เพราะว่ามันเป็น เป็น เป็นเพลงที่เพิ่นร้องนำกันสามคนเนาะ ที่แรกเห็นเพิ่นอัด
แม่น
เอ้า เพิ่นเว้า เพิ่น เพิ่นมาอัด อัดเว้าสปอตโฆษณาบ่หรือจั่งใด
อืม
บัดที่แท้เป็นเพลงเนาะ
แม่นครับ
ในสไตล์แบบหมอลำบวกแรป เอิ้นอิหยัง
แม่น หมอลำ อ่า หมอลำผสมฮิปฮอป
ฮิปฮอปมีบีตมีนั่นพร้อม แต่งตัวแบบ
แม่น
เฮ้ย เท่คัก
โอ๊ย บ่ว่าแล้ว
เข้าไปช่วยกันฟังช่วยกันแชร์ครับ เพราะว่าสิได้ติดในมาแรง
ครับ แม่นครับ อย่าลืมไปกดเชียร์ กดไลก์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ กับผลงานเพลง ชื่อผลงานเพลงอีพ่ออีแม่
อีพ่ออีแม่
ในช่องข้าวสารแลนด์นะครับผม แม่นบ่
ปรุงล้าง
บ้าน
โปงลางบ้าน
ตู้
โปงลาง โอ
โปงลางโอ้
๊ย
แต่ว่าคือผลิตเพลงโดย
แม่นแม่นแม่นอยู่ในค่ายเดียวกัน
ข้าวสารอ่า ค่ายเดียวกันขอกับข้าวสารแลนด์
เพิ่นบอกว่า อั่น อั่น โปรเจกต์นี้อิหยังเกาะ เป็นนักร้องบ่ว่าง
เออ
นายห้างร้องเอง
<laughs>
ครับ ใช้เวลาในการเฮ็ดเพลงนี้คราวเดียว เพิ่นว่า ถ่าย เอ็ม วี ก็มื้อเดียวแล้ว ผู้ใดอยากเบิ่งเอ้า
เอาอีกแล้วเอา
น่าเห็นบ่
อิหยังล่ะบัดนี้
โอ้
แม่นบั้งไฟพ่อใหญ่แหลมบ่ล่ะนี่
โอ้บางนี่ซื้อคักซื้อแน่
ชื่อหยังล่ะ
ไต่ถึงสามบังเอ้า
ซื้อเข่งนิ่ง ซื้อเข่งนิ่ง
โอ้
ป๊าด
ข้างๆก็มีฐานบั้งไฟ
เห็นบ่ว่าแล้วมันต้องมีอีกบัง
โอ้อยู่นำแต่บั้งไฟตัวนี้เราแหม
โอ้แต่ดอกนี่คือลงเร็ว
โอ้พู้นน่ะพู้นน่ะ อันนี้บั้งไฟพ่อใหญ่แหลมดอกนี่ลงเร็วๆนี่
บ่แม่น
อ๋อคือ
เอาขึ้นเลยไปครับ อ๋อมันต้านลมแห้งบ่อากาศ
ลมแรงบ่รึจั่งใด พู้นล่ะท่าฟังข่าวยามเพิ่นกลับมาพู้นล่ะมื้อแลง Happy Birthday เพิ่น
Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday ขอให้โว้
โอ้ย
จัก
นั่นนั่นนั่นเลขหกเลขหก
อื
โอ้ยวันนี้ก็ตีไปเป็นเลขแล้ว
ม
โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องมัน
โอ้
เหมาะสำหรับกับ
ขึ้นสูงเลยมันมาหักขึ้นแบบนอนๆไหมไปซื้อล่มล่มล่มบนว่ามันเลยแบบว่าไอ
บอกแม่งว่าลมบนมันสิแห้งเติบอยู่เพราะว่ามันมันซื้อไปจั่งซี้แหม
เออเออ แมนพอขึ้นไปตรงแล้วมัน
ชื่อหยัง
ฮะ
ไปไปสิไหม
ชื่อหยัง
แมันวะพอขึ้นไปตรงๆสิแล้วมันก็หักไปสิ
เพราะว่าปกติคันบั้งไฟมันสิขึ้นประมาณเฉียงเฉียงเฉียงสี่สิบห้าเอ่อ
แมน
อืม
เฉียงเฉียงประมาณเกือบเก้าสิบองศา
นี่เนี่ยครับกูรูเรื่องบั้งไฟครับผม
อืม ฮะ
กูรู
อีกแล้วติ
<laughs>
โอ้ย
อยู่นำเลาหลายจนบ้าบั้งไฟแล้วตอนนี้
โอ้ แต่ก็มีอีกเพลงหนึ่งเนาะวันที่แปดนี่
เพลงหยังเพลงหยัง
สาวขายชาไข่มุกโอ๊ยบ่แม่น
นั่นแน
เหยีย่บอีกแล้วเหยียบอีกแล้ว
โอ้
สาวขายข้าวจี่
อืมสาวขาย
โปรเจกต์อันยาวนาน พู้นล่ะ สมัยหน้าหนาวหนาวมีงานอยู่อุบล
บ่แล้วมื้อมื้อถ่าย
อิหยังอีก
เอ็ม วี นี่ผมผมไปเห็นอยู่เดะไอ้ นางเอก เอ็ม วี ผู้งามอยู่
งามเนาะแม่นอยู่แต่ว่าเสียดายแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มานั่งกินข้าวนำเรานี่ล่ะ
ผู้งามอีหลี แม่นแต่ว่า
เพิ่นฟ้าวกลับ
เบิ่งว่าเพิ่นเป็นคนแบบอายอายกล้องเดะเพราะว่าตอนถ่ายเบื้องหลังก็คือแบบพยายามสิหันกล้องไปเพิ่นสิให้เห็นแต่หลังแหม
อืม
อื
นั่นแหละก็เลยแบบ
ม
โอ้เป็นอายอายกล้องบ่ ก็เลยบ่ได้ถ่าย
เนี่ย
ฝากไปนำกันแล้วกันครับวันที่แปดสิงหาคมนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีแม่นบ่
แม่น
เพิ่นว่า
แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาที
โอ้มีแต่เลขแปด ติดแปดในมาแรงแน่นอน
แมนครับ
คือว่าเลขยี่สิบแปดเดี๋ยวมันมันสิออก
เพลงนี้คู่จิ้นวัดกับเข็มแต่ว่านางเอก เอ็ม วี บอกเลยว่างามครับ
อืม
บ่ธรรมดา รอติดตามเบิ่งครับ
แล้วก็เพลงอีกต่อไปครับผมเร็วๆนี้ครับผม
เพลงหยัง
เพลงหยังครับ
เพลงอะไรครับ เอ้า
ลืมเนื้อแล้วข้อยว่า
<laughs> เพลงเจ้าของก็ลืมแล้วเอ้า
เพลงจันทโคลบครับ
จันทโคลบครับ
จันทโคลบกับผมยังบ่มีมือแต่ว่าฝากติดตามครับผมเร็วๆนี้ครับ
เนี่ยกูรูอีกแล้วนะนี่นี่คือกูรูอีกแล้ว
ไปรู้มาแต่ไสอีก เดี๋ยวเดี๋ยว คนคนร้องก็ยังบ่ทันได้รู้เรื่องเลยว่าสิอัดมื้อใด
เออ
แต่แต่ขนาดส่ง
แต่มันไปรู้มามั่วแต่ไสอีก
ขนาดส่งไปให้บ่แท้ๆยังบ่ฮู้เลยว่าเพลงอิหยัง <laughs>
กูรูกูรู
ส่ายหัว
แต่ขนาดคนร้องเขายังซ้อมร้องอยู่เลย แต่ว่าข้อยก็ได้ยินข่าวว่ามื้ออื่นแล้วเพิ่นสิพาไปอัด
แม่นครับผม
แน่ ฟ้าวเด้อ คือฟ้า
อัดแล้วอัดแล้วมื้อต่อมาก็ถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ปล่อยแล้วมื้อต่อมาอีกสามมื้อเลย
คือฟ้าวโพดโพด
นี่ครับ เพลงเพลงนี้เนื้อหามันมันดีอีหลี
<coughs> อืม เพลงเพลง อ่า เพลงใดก็
จันทโครบ
อ๋อจันทโครบ
คาดว่าน่าสิติดในมาแรงก็
ครับ
แต่ว่าจั่งใดก็ฝากฝากไว้นำกันแล้วกันครับ เพราะว่า
เนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับผม
โอ้ รุ่นรุ่นเนาะรุ่นแบบสิบล้านวิวไหลๆไปเนาะ
อืมแม่นๆๆครับผม
ให้มันได้ฮอดร้อยล้านวิวเนาะ
บ่ขอติดมาแรงก็ได้ครับ
แม่นครับ
ขอแค่ว่าสิบล้านวิวพอ
<chuckles>
โอ้ยคันคนฟังหลายนี่ก็ติดมาแรงเพราะว่าเพิ่นเคยมีประวัติมาแล้ว
ประวัติบ่ดีอะเนาะ
ประวัติไอ้เจ็ดในมาแรง
<laughs> โอ้
บอกว่าติดในมาแรง
ติดมาแรงเนาะ เออ
แต่กี้เท่าใดก็ติด
ติดในมาแรงเจ็ดในมาแรงใจบ่พร้อมเจ็บ
อ๋อ เนี่ย
ยี่สิบกว่าล้านวิว นี่ครับเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมก่อนครับบัดนี้ เจ้าตัวเพิ่นมาแล้ว โอ้
แม่น
ลาไปก่อนครับสำหรับการเตรียมสถานที่
กวนตีนพี่หรอก